ครับวันนี้เราก็อยู่ที่วัดกกพระใต้นะฮะของอำเภอกกพระจังหวัดนครสวรรค์ ขณะนี้เรามาดูการหาเสียงของเบอร์ห้าพรรคเพื่อไทย ตอนนี้ก็ชูนโยบายกำลังโด่งดังนะฮะ เงินหนึ่งหมื่นบาท กำลังรอลุ้นกันอยู่ ตอนนี้ที่อำเภอกกพระนะครับนี่เขาเรียกตลาดนัดอะไรตรงนี้
ตลาดนัดโกกพระใต้ครับ
ตลาดนัดกกพระใต้นะจะมีทุกวันที่
วันจันทร์กับวันพุธ
วันจันทร์กับวันพุธ
ตลาดนัดวัดโกกพระใต้มีทุกเย็นวันจันทร์กับวันพุธ
อ๋อนี่นะครับวันนี้ก็มาดูการหาเสียงของผู้สมัครหมายเลขห้านะครับของเขตสอง แป๊ะยิ้มหรือทรงศักดิ์นะครับ
ใช้สิทธิ์วันนั้นจะเป็นวัน ที่ท่านมีโอกาส เพื่อ ชีวิตที่ดีกว่าพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ทำเป็นครับ
หรือจะเปลี่ยนใส่ถุงไป ใส่ถุงหิ้วไปไหม
รวยรวยนะรวยรวยอะอะไรรวยแล้วเลือก
สิบบาทจ้าทุกอย่างสิบบาทจ้า
โทรทัศน์มาด้วย
หรือแป๊ะยิ้มเบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้า ทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัยหรือแป๊ะยิ้มเบอร์ห้ามุ่งมั่นตั้งใจรับใช้ประชาชนพร้อมอุดพ่อแม่พี่น้องที่ความรู้ความสามารถด้วยประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาและด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจริงเลือกตั้ง
เอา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 เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
นะขอถ่ายรูปหน่อย
เปิดแมสเปิดแมสหน่อย
ยิ้มหวานเลย
เลือกเบอร์อะไรบอกหน่อยเลือกเบอร์อะไรเบอร์ห้า
ห้าชูชูห้าด้วยค่ะ โอเค
โอเค ก็ฝาก
สวัสดีครับเอ่อคุณทรงศักดิ์เป็นไงบ้างครับวันนี้ลุยมาถึงอำเภอกกพระ
ครับผมวันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาที่อำเภอกกพระก็ถือว่าพี่น้องชาว อำเภอกกพระเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดีวันนี้ส่วนใหญ่พี่น้องพวกเราชาวตำบล อำเภอกกพระเนี่ยก็จะมีปัญหาที่ฝากมาก็คือปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้องวันนี้พี่น้องก็จะมีปัญหาเรื่อง ค่าไฟที่เป็นปัญหา ที่ มีผลกระทบในการดำรงชีวิต ผมเชื่อว่าถ้าพรรคเพื่อไทยได้เข้ามาบริหารใน อนาคตนั้นเรื่อง ปัญหาค่าไฟ ปัญหาค่า น้ำมันปัญหาค่าแก๊สเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยรู้ปัญหาอันรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นพรรคเพื่อไทยเนี่ยเชื่อได้ว่าสามารถที่จะแก้ปัญหา ค่านะค่าไฟ ค่าน้ำมันค่าแก๊ส ให้ถูกลงได้ ส่วนปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรนั้น ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องพวกเราชาวอำเภอกกพระเนี่ย ให้ความไว้วางใจพรรคเพื่อไทยเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเคย ทำนโยบายเรื่องราคาสินค้าเกษตรจนประสบความสำเร็จเช่นราคาข้าวราคาข้าวโพดราคามันสำปะหลังซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรามีความถนัด ในการดูแล เรื่องราคาสินค้าเกษตรกับพี่น้องประชาชนครับ
คิดอะไรไม่ออกวันที่สิบสี่ เข้าคูหาทำไง
วันที่สิบสี่ถ้าพี่น้องพวกเราชาวอำเภอกกพระคิดอะไรไม่ออกก็เรียนเชิญพวกเรากาเบอร์ห้าทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัยหรือแป๊ะยิ้มพรรคเพื่อไทยส่วนพรรคเพื่อไทยนั้น เบอร์ยี่สิบเก้าก็ต้องขอฝากพี่น้องพวกเราชาวอำเภอกกพระช่วยเลือกทั้งคนทั้งพรรคนะครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่ง ผมทรงศักดิ์ส่งเสริมอุดมชัยหรือแป๊ะยิ้มเบอร์ห้า พรรคเพื่อไทยเบอร์ยี่สิบเก้าครับ
อย่าลืม เน้นเลยว่าอย่าลืม
อย่า